ไพ่พหรมญาณ by ธนาวดี มารีวิวดวงประจำเดือนธันวาคม 2568 เป็นอีกปีหนึ่งที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ หากท่านใดสนใจตรวจสอบดวงเป็นรายบุคคล สามารถติดต่อได้ช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะนะติดตามการดูดวงโดยภาพรวมตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2568 เรื่องการงานและการเงินดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ พระเทวฤาษีหนุมานกับนางเบญจกา พระศิวะ พระเพลิง หนุมาน กุมารทอง การงานคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเลย งานยากงานด่วนพึ่งคุณต้องใช้คุณ ผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายนะเขาจะมองเล็งเห็นความสามารถของคุณนะต้องเข้าไปจัดการอะไรที่มันแบบเร่งด่วน ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติรูปแบบงานบางอย่าง เปลี่ยนทีมงานงานใหม่รับความกดดันอัดทั้งทีช่วงปลายปีรับความอึดอัดกดดันจากผู้บังคับบัญชา มีงานเร่งงานด่วนให้ทีมงานของคุณได้แก้ไขสำเร็จการเงินอาจจะไม่ได้ค่อยจะสู้ดีนะคุณจะต้องทำงานต้องวิ่งเต้นทำงานหลากหลายอย่างเพื่อหารายได้เสริมนะรายได้เพิ่มเพียงรายได้ประจำอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอต่อภาระหนี้สินที่คุณมีอยู่ในการเลี้ยงดูลูกบุตรหลานขอให้คุณใช้ปัญญาการควบคุมแก้ไขปัญหายืนหยัดฝ่าฟันปัญหาเนี้ยจะผ่านไปได้เพียงคิดถึงลูกเป็นที่ตั้งแรงกำลังมหาศาลให้คุณมีแรงสู้ฝ่าฟันปัญหาทุกอย่างได้ขอให้คุณผ่านปัญหานี้ไปได้ เรื่องโชคลาภของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2568 ค่ะ มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ พระรามกับนางสีดา เทพพระอาทิตย์ ความไม่เที่ยงนะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นความสำเร็จในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนชีวิตนะคะเป็นพลังงานการหักโหมทำงานหนักมากกว่าที่จะได้รับลาภลอยท่านใดที่อยากจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเป็นเลขเดิมเลขเดียวในดวงใจนะคะจะกลับมาอีกครั้งเลขที่เด่นคือ 235 225 และ 58 ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับความรักของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2568 มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ เทพพระจันทร์ พระแม่คงคา นางสีดา สถานะหัวใจค่อนข้างที่จะนิ่งๆทรงๆนะคะเป็นการคิดฟุ้งโดยตัวคุณเองเพียงลำพังคิดไปคิดมาวนไปวนมาชีวิตมีความสุขด้วยตนเองไปเรื่อยๆคนโสดจงรอต่อไปมีความสุขกับตนเองเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเรื่อยๆชิวๆไปปล่อยจอยไปก่อนในช่วงนี้นะอย่าคิดฟุ้งคิดเยอะคิดมากไปเองเรื่องสุขภาพของชาวราศีมีนประจำเดือนธันวาคม 2568 มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะยาสุขีกามเทพเทพพระเสาร์ ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางทางอากาศหรือทางบกสำหรับท่านใดที่ขับขี่ด้วยตนเอง เมาอย่าขับ บางท่านเดินทางบ่อยๆนะจะมีอาการปวดตามเนื้อตามตัวปวดตั้งแต่หลังยันขานั่งขับรถหรือว่านั่งทำงานเป็นเวลานานๆไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถบ้างเลยทำให้เมื่อยบ่าไหล่หลังออฟฟิศซินโดรมรักษาสุขภาพด้วยนะคะตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องกันนะคะคุ้มครองคนดี